สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับริมห้วย ชาแนลนะครับ เดี๋ยวก็จะมา รีวิว กระดานนะครับ กระดานไม้ เก้าอี้ชิงหลิวนะครับ ลองก้น นั่งนานๆแล้วเจ็บก้นนะครับ ปวดก้น ก็แทนผ้าใบนะครับ อย่างที่ผมนั่งอยู่นะครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับ ทำมาใหม่นะครับ เพราะว่าน้าๆหลายๆท่าน สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าทำยังไงบ้าง อยากเห็นด้านล่าง ยาวเท่าไหร่ ใช้ไม้กี่แผ่นนะครับ ก็ ผมก็ใช้ไม้พาเลท5แผ่นนะครับ ใช้5แผ่น แผ่นแรกก็จะตัดครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน เมื่อกี้ก็ถ่ายไปรอบนึงแล้วกล้องมันสั่นนะครับเราถ่ายไหม โอเคนะครับ ก็ ไม้ อันนี้ไม้5แผ่นครับ แผ่นแรกเรา ตัดครึ่งนะครับ เราตัดครึ่งก็จะ เพื่อที่จะมาทำตัวตียึดด้านล่างนะครับ ตัวตียึดด้านล่างนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ถ่ายหน้าห้องนี่แหละ ถ่ายในห้องมันมืดนะครับ นี่เป็น ผมลงเป็นสีไม้ประดู่ แล้วก็เคลือบแลกเกอร์อีกรอบหนึ่ง พอแผ่นแรก ตัดครึ่งแล้วก็เรามาวางตีนะครับ 4แผ่นคือวางเรียงกันแล้วก็ตีเลย ตีแล้วก็ ทีนี้วัดความยาว แผ่นตีแผ่นแรกก่อนนะครับ แผ่นที่อยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เว้นอยู่สักประมาณสัก นี่นะครับ5เซนนะครับ ให้เว้นอยู่ ให้เว้น5เซน ด้านหน้า5เซนแค่นั้นให้เสมอครับ หรือจะ ตามความเหมาะสมดีกว่านะครับ ถ้าไม่เอาตามผมนะครับ ก็ ส่วนผมจะ5เซนมันจะค้ำกับ เหล็กนี่พอดีนะครับ ค้ำตรงขอบพอดีแล้วก็ส่วนแผ่นที่2นะครับ ก็จะวัดจาก ผมก็จะวัด จากขอบด้านในนะครับ ขอบด้านในมาถึง ด้านในนะครับ จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ 40 เซนนะครับ 40 เซน แล้วก็ค่อยตียึดนะครับ ใช้ปากกา มาร์กไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตียึด จะใช้เป็นตะปูหรือสกรูก็ได้นะครับ สกรูก็น่าจะโอเคกว่า แต่ผมใช้ตะปูนะครับ พอดี มีตะปูนะครับ เราก็ใช้ของที่เรามีนะครับ มันจะประหยัดไม่ต้องไปซื้อใหม่ พอเราได้ เราตีได้นะครับ ด้านล่าง เราตีด้านล่างเสร็จ ก็จะ มาวัดด้านบนนะครับ วัดด้านบน ด้านบนคือผมจะวัดจาก ขอบนี่นะครับ ขอบด้านหน้า ขอบด้านหน้านะครับ ขอบด้านหน้าเก้าอี้ นะครับ ก็จนมาถึง ตัวเสาด้านหลังครับ เสาข้างหลัง จะเป็น 52 เซนนะครับ ของผมนะ จะดึงให้ดูนะครับ 52 เซนพอดี นี่นะครับ เป็น 52 เซน พอว่าได้ความยาวแล้วก็ตัดนะครับ ใช้เลื่อย ตัด ดึงออกก็ดึงยาก มันจะไม่เหมือนตัวเก่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวเก่าให้ดูอยู่ แล้วก็ตัด พอตัดด้านท้ายออกนะครับ ร้อน <laughs> มันแดด นะครับ ทีนี้ พอเสร็จแล้วนะครับ ส่วน ด้านหน้า ก็จะ ทำเว้านะครับ เว้าที่ว่ามันจะติดตัว ยึดถาดนะครับ ถาดวางเหยื่อ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะมันจะเข้าพอดีเลย นะครับ อยู่ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังก็ วัดจากนี่ครับจากเสานะครับ วัดแล้วก็ขีด แล้วครับ ขีด วัดจากเสานี่ก็ขีดเลย ความยาวที่วัดก็ ที่ตัดออกนะครับ มันก็อยู่ที่2 เซนนะครับ 2 เซนครึ่งนะครับ แล้วก็แต่ง พอแต่งเสร็จ ก็ลองมาเทียบดูนะครับลองมาเทียบดูเราก็จะวางลง เราจะวางด้านเสียบเข้าด้านในก่อน ก็วาง ครับ นี่มันก็จะพอดีนะครับ มันก็จะไม่เลื่อน นี่นะครับถึงเลื่อนก็ออกน้อยนะครับจะวัดให้ดีนะครับของผมนี่ตัด ห่างสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่หลุดนะครับ ออกยากเหมือนกัน ก็ มันจะต่างกับตัวเก่านะครับ อันนี้คือตัวเก่า ตัวเก่าเขาไม่มี ร่องที่ยึดนะครับ นี่ครับ ตัวเก่ามันไม่มีร่องที่ยึดนะครับส่วนด้านล่างก็ จะมีตัวล็อกท้ายเหมือนกัน แต่ผมจะใช้ตัวนี้มันเป็นเศษไม้นะครับ ผมใช้ตัวใหญ่นี้เพื่อที่จะให้มันมา ค้ำกับเหล็กด้านล่างครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ ลักษณะ อย่างนี้นะครับ เพราะมันจะชอบเลื่อนไปด้านข้างนะครับอันนี้มันเลื่อนได้มันไม่มีตัวล็อก แต่มันจะไม่เหมือน ตัวใหม่ ตัวใหม่เขาจะออกไม่ได้นะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ ก็มาแก้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ DIY ขึ้นมาเองนะครับ ก็ส่วนตัวล็อกท้ายได้ แนวทางมาจาก นานาในกลุ่มนะครับ นานาในกลุ่ม เดี๋ยวก็จะขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปที่ยังไม่ได้เคลือบให้ดู ว่ามัน เป็นยังไงนะครับ แต่ผมชอบสีนี้อันนี้ผมมาลงสี เราต้องลงแลกเกอร์เคลือบกันน้ำ พวกเหยื่ออะไรประมาณนี้นะที่มันมีความชื้นจะได้ไม่ฟอง เดี๋ยวจะนั่งให้ดูนะครับ นั่งให้ดู คลิปนี้จะไม่ตัดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะครับ กล้องมันมัว ก็จะพิงได้เหมือนเดิมนะครับพิงได้เหมือนเดิม สามารถเอาขาขึ้นได้ เหมือนเก้าอี้อลูมิเนียมครับ สบายกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยว ประมาณนี้ ก็ ทำมา ไว้ นั่งแก้อาการ เก็บตูดนั่งนานนะครับ ก็โอเคนะหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ นี่ก็ยาวๆแล้ว ก็รายละเอียดก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับไปลองทำดู ผมก็ไม่ได้ทำแล้ว อันนี้มีนานาถามนะครับก็เลยมารีวิวแล้วก็อธิบายขั้นตอนนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้พอเสร็จแล้วเราก็ใช้ใบกระดาษทรายขัดแล้วก็เคลือบ ไม่นานครับถ้ามีอุปกรณ์แล้วถ้ามีไม้ มันก็จะใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงประมาณนี้ ขัดเคลือบมัน เคลือบก็จะใช้เวลาสักวันหนึ่งเนี่ยครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ที่ถามกันมา ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มีสิ่งดีๆก็จะมานำเสนอนะครับ ก็ส่วนคลิปนี้ ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ